ในโลกของเทคโนโลยีทางการทหารที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง หนึ่งในระบบที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับการสู้รบภาคพื้นดินก็คือระบบจรวดยิงหลายลำกล้อง หรือที่เรียกกันว่า MLRS ซึ่งสามารถทำการยิงโจมตีแบบกระจายเป็นวงกว้าง สร้างพลังทำลายรุนแรงภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที และหนึ่งในระบบที่ถูกออกแบบขึ้นมาในเชิงแนวคิดเพื่อแสดงศักยภาพของเทคโนโลยีอนาคตก็คือ Thunder Spear MLX-26 ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็น หอกสายฟ้า แห่งสนามรบสมัยใหม่ Thunder Spear MLX-26 เป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีการยิงจรวดที่ทันสมัยที่สุดเข้ากับแพลตฟอร์มรถบรรทุกหุ้มเกราะที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ระบบนี้ถูกออกแบบมาให้สามารถยิงจรวดหลายลำพร้อมกันจากท่อยิงที่ติดตั้งบนตัวรถ และยังสามารถเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ใหม่ได้อย่างทันท่วงที เรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่ผสมผสานระหว่างพลังการโจมตีแบบ พายุไฟ กับความคล่องตัวของกองกำลังเคลื่อนที่ จุดเด่นของ MLX-26 อยู่ที่ระบบท่อยิง 26 ท่อที่บรรจุอยู่ด้านหลังของรถบรรทุกขนาดใหญ่ โดยแต่ละท่อสามารถบรรจุจรวดรุ่นใหม่ที่มีระยะยิงตั้งแต่ 70 กิโลเมตร ไปจนถึงมากกว่า 200 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นของกระสุนจรวดที่เลือกใช้ ความยืดหยุ่นนี้ทำให้ผู้บังคับการสามารถเลือกยุทธวิธีการโจมตีได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการยิงสนับสนุนแนวรบ การกดดันฐานที่มั่นของศัตรู หรือแม้แต่การโจมตีเป้าหมายลึกเข้าไปในเขตของข้าศึก สิ่งที่ทำให้ Thunder Spear MLX-26 แตกต่างจากระบบ MLRS รุ่นก่อนหน้าคือเทคโนโลยีการชี้เป้าและระบบนำวิถีจรวดที่ถูกอัปเกรดให้ทันสมัย จรวดที่ถูกยิงออกไปจาก MLX-26 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ ลูกไฟ ที่พุ่งออกไปในท้องฟ้าอย่างไร้ทิศทาง แต่เป็นจรวดที่สามารถใช้ระบบนำวิถี GPS และการชี้เป้าแบบเลเซอร์ เพื่อให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำสูงสุด แม้ในพื้นที่ที่มีการป้องกันแน่นหนา หรือมีภูมิประเทศซับซ้อน ในแง่ขององค์การเคลื่อนที่ Thunder Spear MLX-26 ใช้ฐานรถบรรทุกหุ้มเกราะ 8x8 ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อให้ทนทานต่อแรงระเบิดและการยิงจากอาวุธเบา ตัวรถสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและยังสามารถวิ่งบนภูมิประเทศที่ขรุขระได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งถือว่ามีความคล่องตัวมากสำหรับอาวุธที่มีพลังทำลายล้างระดับนี้ สำหรับลูกเรือที่ปฏิบัติงานกับ MLX-26 จะมีจำนวน 4-5 นายโดยประกอบด้วยผู้บังคับการนักขับและเจ้าหน้าที่ประจำระบบควบคุมการยิง ตัวห้องควบคุมด้านหน้าได้รับการออกแบบอย่างทันสมัย มีจอแสดงผลดิจิทัลที่สามารถควบคุมและตรวจสอบระบบได้อย่างครบถ้วน เจ้าหน้าที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลการสอดแนม เลือกเป้าหมายและกดปุ่มยิงได้จากในห้องควบคุมโดยไม่จำเป็นต้องออกไปเสี่ยงภายนอก ความสามารถของ Thunder Spear MLX-26 ไม่ได้อยู่เพียงแค่การยิงโจมตีเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงระบบการเชื่อมต่อแบบเครือข่ายดิจิทัล ที่สามารถสื่อสารกับหน่วยอื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์รถแต่ละคันสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลเป้าหมายกับหน่วยลาดตระเวนโดรน หรือเครื่องบินสอดแนมได้ทันทีทำให้ MLX-26 เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการรบที่สมบูรณ์แบบ เมื่อพูดถึงพลังการทำลายล้างแล้ว จรวดของ MLX-26 สามารถติดตั้งหัวรบได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูง T สำหรับทำลายฐานป้องกันของศัตรู หัวรบกระจาย คลัสเตอร์สำหรับโจมตีกำลังพลหรือยานพาหนะจำนวนมากพร้อมกัน หรือแม้แต่หัวรบเจาะเกราะที่สามารถทำลายบังเกอร์คอนกรีตหนาๆได้นี่จึงทำให้ Thunder Spear MLX-26 เป็นอาวุธที่น่ากลัวอย่างแท้จริงสำหรับทุกสนามรบ หลายประเทศให้ความสนใจในระบบอาวุธประเภทนี้ โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันชายฝั่งหรือเสริมพลังการยิงสนับสนุนแนวหน้า สำหรับประเทศไทยเองระบบเช่นนี้ถือว่ามีความน่าสนใจไม่น้อย เพราะสามารถใช้เสริมกำลังให้กับกองทัพบกในการป้องกันดินแดนและชายฝั่งทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากประเทศไทยมีการจัดหาและปรับใช้ระบบ Thunder Spear MLX-26 จะช่วยให้กองทัพสามารถยกระดับยุทธศาสตร์การป้องกันตนเองสู่มาตรฐานใหม่ได้ทันที ในเชิงจิตวิทยาทางการทหารระบบเช่นนี้ยังสร้างผลสะเทือนมหาศาลต่อขวัญกำลังใจของคู่ต่อสู้ เพราะการรู้ว่ามีอาวุธที่สามารถยิงจรวดได้เป็นสิบสิบลูกภายในเวลาไม่กี่วินาทีย่อมสร้างความกังวลให้ฝ่ายตรงข้าม และบังคับให้ศัตรูต้องปรับเปลี่ยนยุทธวิธีการเคลื่อนที่หรือซ่อนตัวมากขึ้น ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากสำหรับฝ่ายที่ครอบครอง MLX-26 นอกจากนี้ MLX-26 ยังสามารถปฏิบัติการร่วมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างลงตัว หากศัตรูพยายามโจมตีทางอากาศรถเหล่านี้สามารถเคลื่อนย้ายไปยังจุดที่ปลอดภัย และกลับมาโจมตีได้ทันทีเมื่อได้รับคำสั่ง อีกทั้งยังสามารถใช้กลยุทธ์ยิงแล้วเคลื่อนที่ Shoot and Scoot ที่ยิงโจมตีแล้วรีบเปลี่ยนตำแหน่ง เพื่อลดโอกาสที่จะถูกตอบโต้ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญขององค์การใช้ MLRS ในยุคปัจจุบัน ในภาพรวม Thunder Spear MLX-26 ไม่ใช่เพียงระบบยิงจรวดธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งเทคโนโลยีทางการทหารที่ผสมผสานความแม่นยำ ความคล่องตัวและความรุนแรงเข้าไว้ด้วยกันการปรากฏตัวของระบบเช่นนี้ในสนามรบคือการบอกว่า ไม่มีที่ไหนที่จะปลอดภัยจากการโจมตี และไม่มีศัตรูใดที่จะสามารถเพิกเฉยต่อมันได้ หากเปรียบ MLX-26 กับพลังแห่งธรรมชาติก็คงไม่ต่างอะไรกับพายุฟ้าคำรามที่มาพร้อมสายฟ้าแลบ พุ่งตรงเข้าใส่เป้าหมายด้วยความเร็วสูงและพลังทำลายล้างเกินต้านทาน Thunder Spear MLX-26 จึงไม่ใช่เพียงชื่อแต่คือคำเตือนที่ทำให้ทุกกองทัพต้องหันมาจับตามอง เพราะนี่คือ หอกสายฟ้า ที่พร้อมจู่โจมและทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า สำหรับผู้ชมช่อง BIKE POWER ของเรานี่คือหนึ่งในแนวคิดระบบอาวุธที่สะท้อนให้เห็นถึงอนาคตขององค์การสู้รบ หากวันหนึ่งประเทศไทยสามารถพัฒนา หรือจัดหาระบบลักษณะนี้เข้าประจำการได้จริง จะเป็นการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอย่างก้าวกระโดด และจะทำให้กองทัพไทยสามารถยืนอยู่แถวหน้าในภูมิภาคได้อย่างภาคภูมิใจ Thunder Spear MLX-26 จึงไม่ใช่เพียงตำนานแต่คือภาพฝันของพลังการป้องกันที่ยิ่งใหญ่ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับอนาคตของกองทัพไทย